พรุ่งนี้วันที่ แปด พฤษภาคมนะครับการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่
ครับ
หน้าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็จะเป็นวันที่เขาคุยเอาไว้นัดแนะเอาไว้นะครับว่าจะมากันเป็นแสนนะฮะพรุ่งนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีสวนะครับบางกลุ่มก็เสนอให้ทางรัฐบาลเสนอให้ทางกระทรวงมหาดไทยและก็ทางตำรวจได้ใช้พรบรักษาความมั่นคง
อืม ครับ
มันอย่างที่ครั้งหนึ่งมีกลุ่มเสอ้ายจะชุมนุมไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับตอนนั้นก็มีการใช้พรบความมั่นคง
ครับ
มีการยิงแก๊สน้ำตานะครับคราวนี้ทำไมไม่ใช้นะครับก็ปรากฏว่าวันนี้นะครับพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกตำรวจนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับมีการประเมินสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงนะครับโดยทางสันติบาลได้วิเคราะห์สถานการณ์ทางการข่าวแล้วนะครับยังไม่เข้าเงื่อนไขที่ต้องประกาศพรบรักษาความมั่นคงนะครับเนื่องจากจุดประสงค์ของการชุมนุมครั้งนี้ทางพวกเสื้อแดงแจ้งว่าต้องการให้ตุลาการศาลออกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มาทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้งรวมทั้งการเคลื่อนขบวนไปยังสถานที่ต่างๆก็เพื่อยื่นหนังสือให้กับหน่วยงานต่างๆดำเนินการกับตุลาการศาลเท่านั้นซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์ตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ทางกลุ่มสื่อวิทยุเสื้อแดงก็ยังเป็นกลุ่มใหม่มีมวลชนไม่มากโดยการชุมนุม สิบห้า วันที่ผ่านมามีผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะมากสุดก็ประมาณ ห้าร้อย คนนะฮะ
อืม
ยังไม่ปรากฏเหตุรุนแรงและทางแกนนำก็ประกาศว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะนับตอนบ่ายสองโมงวันพรุ่งนี้ถ้ามีผู้มาร่วมชุมนุมไม่ถึง หนึ่งแสน คนจะยุติการชุมนุมนะครับซึ่งการข่าวของทางสันติบาลได้ประเมินแล้วครับว่า ยังไงก็ไม่ถึง
อืม
ยังไงก็ไม่ถึง
ยังไงก็ไม่ถึงนะครับโดยไม่มีกลุ่มร่วมอื่นๆเข้ามาร่วมเลยนะฮะ
ครับ
อืม
เพราะว่าทางตำรวจสันติบาลก็เช็คนะครับฉะนั้นก็มั่นใจว่าหนึ่งไม่ต้องประกาศพรบรักษาความมั่นคงนะครับแต่ก็จะจัดกำลังตำรวจนะครับเข้ามามากเป็นพิเศษสิบแปดกองร้อยก็ประมาณ
ครับ
สองพัน กว่าคนนะครับเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นก็ พรุ่งนี้บ่ายสองโมงก็ดูกันให้เห็นเป็นเป็นรูปธรรมเลย
อืม
อืม
นะฮะ
อืม ว่าถึงหรือไม่ถึง
ที่ ครับที่บอกว่าไม่น่าจะถึงแสนนี่ก็ วันนี้ก็มีท่าทีจากหลายกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสื้อแดง
ครับ
ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยคือดูจากท่าทีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้จะมาร่วมกับกลุ่มนี้
เออ
ไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตนะฮะภูเก็ตนี้เขามีกลุ่มรักประชาธิปไตยภูเก็ต แกนนำชื่อนายสุรินทร์โยธารักษ์บอกว่าจะไม่มาร่วมเพราะว่า
อืม
จะมาทีเดียวเลยวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่มีการรำลึกเหตุการณ์ที่ราชประสงค์นะฮะ แล้วก็มี ของพี่ขวัญชัย กลุ่มคนรักอุดรนะ
มาไหม
ไม่มา
ไม่มา
เพราะเขาประกาศไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะ
อืม
นะ
ไม่ร่วมกิจกรรมกับนปชส่วนกลางแล้วนะฮะ
กลุ่มคุณธิดาก็รู้สึกจะไม่มาใช่ไหมไม่มานปชนั้นก็ไม่มา
ไม่มา กลุ่มเชียงใหม่ห้าหนึ่งก็ไม่มา
โอ้
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็
ไม่ต้องมาแล้วล่ะเพราะยังไงก็ไม่ถึงแสน
เอวัง ถ้ามาจะถึงไหม
คืออาจจะมีบ้างที่เป็นอะไรอ่ะเป็นกลุ่มอิสระมาสังเกตการมาเองไม่ได้มาในนามกลุ่มอาจจะมีมานิดหน่อยแต่ว่าถ้ามาในนามกลุ่มเนี่ยเขาไม่มากัน
อืม
นะฮะ ดังนั้นก็ต้องดูท่าทีพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่ถึงแสนเนี่ยจะยุติจริงหรือเปล่า
ใช่ฮะ
อืม
ซึ่งข่าวก็ทางตุลาการศาลแต่ละท่านก็ ไม่ได้กังวลไม่ได้หนักใจอะไรเลยนะครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้แม้ว่าจะไม่มีการประชุมนะครับในเรื่องสำคัญก็ยังคงมาทำงานตามปกตินะครับไม่มีใครหนักใจในเรื่องนี้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ
อืมอืม นี่ นะ